สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟเลิฟ ทาโร่ นะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอมาทำคลิปก็คือ เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะคะ มีใครบางคนที่อยากขอโทษคุณ รู้สึกผิดมากๆเลย ที่ได้ทำเรื่องนั้นนะคะ แม่หมอไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่เขารู้สึกผิดแล้วก็อยากขอโทษมากๆนะคะ มาดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ดูว่าคลิปนี้เป็นของคุณจริงๆ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนสักสามใบนะคะ ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้สักสามใบ สิบดาบ คุณเสียใจจริงๆด้วยล่ะ สิบดาบ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ The Devil คุณเอาเรื่องเหมือนกันนะ สถานการณ์ที่คุณเจออะ เด็กถือไม้เท้า คือพูดง่ายๆว่าคุณเสียใจแบบเยอะมากอะความรู้สึกของคุณอะที่ที่เขาคนนั้นทำให้คุณนะ มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณ เขาเรียกว่า มองมุมมองของความรักไปอีกมุมหนึ่งเลย จากที่มุมมองความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามอะแต่คุณไม่สามารถที่จะมองความรักที่คุณมีให้กับเขาเป็นสิ่งที่สวยงามได้ เพราะ The Devil บ่งบอกว่าเขาได้ทำผิดพลาดในเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของการไม่ยับยั้งชั่งใจหรือคำพูดที่เขาพูดออกมาการกระทำที่เขาที่เขาทำไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรนะ เขาทำผิดกับคุณแบบรุนแรงมากๆอ่ะทำให้คุณกลายเป็นอีกคนนึงไปเลย จากจากคนน่ารักกลายเป็นคนที่แบบว่า เข้มแข็งแล้วเหมือนเหมือนโหดโหดเหมือนโหดร้ายกับเขาอะเออเอาง่ายๆว่า นิ่งกับเขามากๆแบบตัด จะไม่เชิงว่า คุณไม่เชิงว่าตัดแบบว่าทะเลาะกันแล้วแบบว่าเด็ดขาดอะไรขนาดนั้นนะแต่คุณนิ่งได้ใจมากๆอ่ะเออนิ่งจนจนเขากลัว นิ่งจนเขาแบบเฮ้ยไม่รักเขาแล้วเหรออะไรแบบนี้ แต่คุณเสียใจจนพูดไม่ออก ความรู้สึกของคุณนะเสียใจจนพูดไม่ออกเสียใจจนไม่อยากที่จะเห็นหน้าเขาแล้วก็ได้เป็นแบบนั้นเลยอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากที่จะโฟกัสชีวิตไปในทิศทางใหม่คือมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซ้ำซ้ำๆจนคุณรู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงอ่ะจนคุณรู้สึกว่าเออกับคนคนนี้ไม่น่าจะมี power อีกต่อไปอะไรประมาณนี้นะและในตอนนี้คุณก็รักตัวเองสิ่งสำคัญคือหันกลับมารักตัวเองว่าไม่ไม่ไปเสียใจกับคนคนนี้ละพยายามโฟกัสตัวเองไปที่จุดอื่นเป็นอะไรที่น่ารักมากๆในความเสียใจอย่างที่บอกไปทุกความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันทำให้เติบโตเสมอแล้วแม่หมอก็เห็นถึงการเติบโตของคุณด้วยจากสถานการณ์ที่คุณคิดว่าคุณเสียใจที่สุดน้ำตามันไหลแบบคือแทบจะหมดตัวบางคนก็คิดแบบนั้นแต่นั่นแหละคือการที่คุณได้เติบโตในวันนี้ที่คุณชมคลิปแม่หมอคุณเริ่มเติบโตขึ้นคุณเข้มแข็งขึ้นแล้วก็นิ่งได้มากขึ้นกับสถานการณ์นี้นะคะแล้วมาดูซิว่าสิ่งที่เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดแล้วเขาอยากขอโทษเนี่ยจริงๆเขาคงทำคุณเจ็บมากๆเลยแหละเขาอยากจะพูดอยากที่จะบอกอะไรอยากที่ขอโทษในเรื่องอะไร มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอก The Devil สิบดาบ อืม ขนาดแม่หมอสับแล้วนะเนี่ย สามไม้เท้า แล้วก็ อืม สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ เขา เขาผิดไปแล้วจริงๆ The Wheel of Fortune สิ่งที่เขาอยากจะบอกเขาผิดไปแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากกิเลสของเขาแบบ เขารู้เลยว่ามันเกิดจากกิเลส มันเกิดจาก จากกิเลสอะ เออ ถ้าเป็น ถ้าเกิดเขานอกใจคุณนะ มันเกิดจาก เขาเรียกว่า มัน มันเกิดจากความไม่พอ หรือภาษาที่แบบแรงๆหน่อย เกิดจากความมากๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ ของเขาทำให้ทุกอย่างมันพัง เขารู้นะ คุณจะด่าเขาอะไรก็ได้ หรือ หรือใครจะประณามเขาอย่างไงก็ได้ ถึงแม้เขาจะเถียงหรืออะไรก็ตาม แต่ในใจลึกๆของเขา เขารู้ดีว่าเขาทำผิดพลาด เขารู้ดีว่าเขาทำให้คุณต้อง ต้องเป็นแบบนี้ เขารู้ดีว่าที่คุณนิ่งกับเขาได้ขนาดนี้ ที่คุณเมินเฉยเขาได้ขนาดนี้ ที่คุณบล็อกเขา ที่คุณคือห่างจากเขาไปไม่สนใจใยดีอะไรเขาเลยเนี่ย เขาก็รู้ มันก็น่าจะเป็นแบบนั้น มันคือโชคชะตาของเขาแล้วล่ะ มันคือสิ่งที่เขารู้แล้วล่ะว่าสิ่งที่มันเหมือนกรรมที่เขาทำลงไปอ่ะ นี่แหละคือผลของการกระทำของเขา มันคือผลของกรรมที่เขาได้รับ ใครไม่รู้ก็ตาม ภายนอกเขาอาจจะยังแบบเออใช้ชีวิตปกติ แต่ภายในของเขาบอบช้ำมาก อ่ะจริงๆเขาบอบช้ำมากกับความรู้สึกผิด บอบช้ำมากกับความรู้สึกว่าอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรก็ตาม นี่แหละเป็นบทเรียนสอนตัวเขาได้ดีมากๆ บางคนอาจจะถามว่าคนที่ คนที่เขาหักหลัง คนที่เขาไปมีกิ๊กไปมีชู้หรืออะไรแบบเนี้ย ผลกรรมที่เขาได้รับจะเป็นยังไง คุณเชื่อไหมเขาได้ตั้งแต่ตอนที่เขาทำแล้ว เขาได้ตั้งแต่วันแรกที่เขาได้ ได้นอกใจคุณ นอกกายคุณ เพราะความรู้สึกผิดมันเกิดขึ้นกับเขาทันที เพราะเขาได้กระทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องกับหัวใจของเขา สิ่งที่เขาทำลงไปมันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่หัวใจเขาต้องการ แต่มันเป็นกิเลสที่เขาคุมมันไม่ได้ ที่เขายอมแพ้ยอมสีโรราบต่อกิเลสตัณหาในใจของเขา เป็นแบบนั้นเลยนะวันนี้แนวนี้เลย ที่แม่หมอรับรู้ได้คือแนวนี้เลย แต่คุณเพอร์เฟกต์มากๆอ่ะ คุณอยู่ในพื้นที่ที่เขาเรียกพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เลย แม่หมอคิดแบบนั้นเลยนะ มันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไม่ ไม่เอาละ คุณไม่เอาความรู้สึก หรือไม่เอาตัวเองเข้าไปเล่นในเกมกิเลสตัณหาตรงนี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีค่ามากมากกว่านั้น คุณรู้สึกว่าคุณค่าของคุณมากกว่าการที่จะไปแชร์อะไรที่มันมันดูคุณรู้ตัว อืม แม่หมอก็ไม่อยากจะพูดแบบให้มันเยอะแล้วก็แรงมากไปกว่านี้ แต่แม่หมอเห็นว่าคุณรู้ว่าตัวเองมีค่ามากกว่านี้ ตัวเองคือยังไงเธอ เธอไม่พอก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้บอก ก็ขอให้บอก ฉันก็จะให้อิสระกับเธออะไรแบบเนี้ย คุณรู้สึกแบบนั้น แล้วคุณก็รู้สึกดีมากในตอนนี้ คุณก็ได้อิสรภาพอะสิ่งที่คุณได้คือได้อิสรภาพ และสิ่งที่คุณได้คือคุณได้รู้ได้เห็นจิตใจของคน แล้วสิ่งที่คุณได้ก็คือได้ประสบการณ์ ว่าเออ การที่เราเจอคนที่เขา toxic มากๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็รู้ว่าคุณจะออกจากเรื่อง toxic ได้ยังไง นี่แหละคือความ professional ของคุณ นี่แหละคือสิ่งที่แม่หมอปรารถนาให้เพื่อนๆทุกๆคนเป็นแบบนี้ ถ้าเจอสถานการณ์นี้ คุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณต้องหันกลับมารักตัวเอง ความรักก็ยังคงบริสุทธิ์อยู่เสมอ สิ่งที่คุณควรทำก็คือความรักก็คือบนพื้นฐานของความรักแต่หันเหความรักมาให้กับตัวเอง ในตอนนี้คุณทำถูกแล้ว แล้วในการที่คุณรักตัวเองมากๆเนี่ย ด้วยรัศมีด้วยออร่าของตัวคุณเนี่ย มันยิ่งไปมันไปแผดเผาความผิดของเขาให้มันแบบรุนแรงมากขึ้นน่ะ เพราะเขายังไม่ได้เข้าใจได้ลึกซึ้งเท่าไหร่ ถ้าเกิดเขาเข้าใจได้ลึกซึ้งมากกว่านี้ เขาจะยอมให้คุณได้ใช้ชีวิตที่ดี เขาจะ เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันพลาดไปแล้ว แล้วเขาก็จะยอมปล่อยให้คุณไปเจอคนที่ดี ถ้าเขาได้เข้าใจตรงนั้น วันหนึ่งเขาได้เปลี่ยนตัวเองมาอยู่ในจุดที่ดีแล้ว ถ้าวาสนาได้คู่กันจริงๆ ก็คงได้กลับมาเจอกัน ถ้าเขาได้ตื่นรู้แล้วเขาจะคิดแบบนี้ เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่ช่วยบอกว่าเขาเขาตื่นหรือยัง แต่ในตอนนี้เขารู้สึกผิดมากๆ เขาอยากขอโทษ สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาอยากขอโทษ และไอ้การขอโทษนะจริงๆมันมันเป็นมันเป็นคำที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้บ่อยหรือเปล่า ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งใช้บ่อยๆ แล้วทุกอย่างมันเกิดมันดีขึ้นตามมา เขาก็จะใช้คำว่าขอโทษอยู่บ่อยๆ เอาจริงๆจากประสบการณ์ที่แม่หมอได้ได้ผ่านมาในชีวิตอย่างน้อยที่สุดก็ก็ก็เยอะพอสมควร แม่หมอคิดว่าคำขอโทษเป็นคำที่ครั้งแรกอะมันดูน่ารักอะแต่ถ้ามันมีเกินสามครั้งขึ้นไปมันดูน่ารังเกียจ จริงๆขอโทษทีที่พูดแรงๆนะ ถ้าใครขอโทษเกินสามครั้งกับความผิดอะไรที่มันมันอาจจะไม่ใช่ความผิดที่มันเดิมๆนะ อาจจะเป็นความผิดใหม่ๆในแต่ละเรื่องอะแต่เกินสามครั้งขึ้นไปในชีวิต แม่หมอคิดว่าคนคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน <laughs> อะไรได้เอ่อแม่หมอก็ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ก็คือจากคนที่บ้านเลยก็ได้ เดี๋ยวจะมีบางคนแบบแม่หมอไม่เข้าใจหรอกอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้แม่หมอห้ามเขาเอ่ยคำขอโทษนะ จริงๆเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะแม่หมอรังเกียจคำขอโทษมากๆ คือทำไปเถอะ เธอรู้ว่าเธอผิดอ่ะ อืม เธอรู้ว่าเธอผิดแต่แต่จะไม่รับคำขอโทษ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเอ่อจะใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ไม่อยากให้เขาเอ่ยคำขอโทษ มันเป็นมันเป็นการสั่งจิตสั่งสมองให้เขาไม่อยากแก้ไข ดังนั้นทุกวันนี้ก็ประมาณเกือบ เกือบสิบปีแล้วที่ที่เขาไม่ไม่ไม่มีคำว่าขอโทษให้แม่หมอนะ เพราะแม่หมอไม่ต้องการ ถ้าพูดว่าขอโทษบอกอย่าอย่าพูดเออแม่หมอก็จะพูดประมาณนั้น เพราะว่ามันเกิดเกิดมีความรู้สึกว่าเราเราจะให้เขารู้สึกผิดแล้วเก็บคำขอโทษไว้ในใจของเขา เขาจะได้รู้สึกอึดอัดใจ มันเหมือนเป็นการสั่งสมองเขาว่าอย่าทำผิดพลาดอีก โดยที่เราไม่ต้องพูด โดยที่เราไม่ต้องบอกเลย แบบนั้นมันเป็นมันเป็นการยื่นคำขาดในตัว แล้วมาดูนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากบอกเพิ่มเติม ในการขอโทษ โอ้ค่อนข้างรุนแรงเนาะเหตุการณ์ของคุณในครั้งนี้ เจ็ดถ้วย สามถ้วย ราชินีถือดาบ The Emperor แล้วก็เจ็ดเหรียญ อาการเขาหนักมาก อาการเขาหนักมาก แล้วก็อัศวินถือถ้วย อาการเขาหนักแต่แม่หมอก็มองว่าคุณก็อยากจะให้เขามีอาการแบบนี้ เขาจะได้รู้ว่าความรู้สึกที่ที่คุณมีในตอนนั้นมันเป็นยังไง แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกเลยว่า คือทุกวันนี้ในหัวเขาไม่มี คือมันไม่มีแผนอะไรเลยในชีวิตอะ คือทุกอย่างมัน มันเหมือนรวนไปหมด ในใจของเขามันเหมือนเขาจับต้นชนปลายอะไรไม่ได้เลย เขาโฟกัสที่สิ่งไหนไม่ได้เลย เพราะเขาเหมือนเหมือนกับตัวเขาอะอยากที่จะแก้ไข อยากที่จะขอโทษ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาก็ตาม แต่เขาอยากที่จะเอ่ยคำขอโทษ เขาอยากที่จะแสดงอาการให้คุณได้เห็นว่าเขาผิดจริงๆนะ เขาสำนึกผิดจริงๆ แล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปมันผิดจริงๆ เขาอยากที่จะบอกกับคุณแบบนั้น เขาอยากที่จะ รู้สึกดี กับคุณมากกว่านี้ จริงๆอ่ะเขารู้สึกดีมากอ่ะ แต่เขารู้ว่ามันสายไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาบอกว่าเขาอยากจะรู้สึกดีเนี่ยก็คือ การที่เขารู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้นะ ถึงแม้จะไม่ให้อภัยเขาก็ตาม มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ อยากให้เขาช่วยอะไรก็บอกได้ อย่าตัดเขาไปจากชีวิตเลย จงอย่าตัดเขาออกไปจากชีวิตเลย เขาขอร้องอย่า อย่าทำแบบนี้ เขารอนะ เขารอวันที่คุณจะให้อภัย เขารอวันที่คุณจะพูดดีๆกับเขา หรือยอมให้เขาก้าวเข้ามาในชีวิตในรูปแบบของเพื่อนก็ได้ ถ้าไม่ใช่คนรักก็เพื่อนก็ได้ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ เขาไม่อยากเสียคนดีๆอย่างคุณไป เขาไม่อยากเสียคนที่มีค่าที่สุด ทรงคุณค่าที่สุดและดีที่สุด ในความรู้สึกของเขานะ เขาเสียดายมาก เขาเสียดายมาก แล้วก็เขารู้ว่าคุณ คุณลอยลำแล้วอะ คุณติดลมบนแล้ว คุณ นี่แหละคือสิ่งที่จะไขว่คว้ามาได้ยากมากๆ สิ่งที่จะไขว่คว้าคุณลงมาได้ยากมากๆ เขาฝันถึงคุณด้วยนะ เพราะการที่เขาคิดถึงทุกวันน่ะ มัน มันทำให้เขาเก็บไปฝัน The World สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณอีก เก้าดาบ สี่ไม้เท้า เด็กถือดาบ เจ็ดดาบ เอ้ย เจ็ดไม้เท้า แล้วก็สิบถ้วย เขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ถึงยังไงเขาก็รักคุณ ถึงยังไงเขาก็อยากกลับมาเป็นครอบครัว อยากกลับมาเป็นคนรักกับคุณอีก เขาคิดไปไกลมากๆเลย เขาคิดว่าถ้าการกลับมาครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ การกลับมาครั้งนี้เขาจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอ่ะ อืม ทำให้ชีวิตครอบครัวมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เขาอาจจะขอคุณแต่งงานแล้วก็ โอเค มีคอมมิตเมนต์กันเลยละกัน มี เขาเรียกว่า มีพันธสัญญา มีสิ่งที่ ที่ ที่ผูกสัญ ผูกสัญญาต่อกันว่าฉันคือคนของเธอ เธอคือคนของฉัน ทำยังไงก็ได้ เพื่อที่จะให้คุณมั่นใจ ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า เพราะเขาเครียดมาก ในสมองของเขาในตอนนี้คือเครียดมากๆ ทุกข์มากๆ ทุกอย่างมัน มันแย่มากๆเลย ทุกอย่างมันดูไม่โอเคเลย มันปั่นป่วนไปหมด ในหัวของเขา มันปั่นป่วนไปหมดว่าทำไมเขาทำอะไร เขาทำอะไรผิดพลาดไป จริงๆ คนคนนี้รู้สำนึกผิดแบบ สำนึกผิดจริงๆอ่ะ แบบเยอะมากๆเลยแหละ ที่แม่หมอเห็นนะ เยอะมากๆเลย แล้วก็เขาอยากจะคืนดี เขาอยากจะคืนดีในที่นี้ไม่ใช่ว่ากลับมาแค่คบกัน แล้วก็เหมือนเดิมอะไรแบบนี้ แต่ทุกอย่างในการกลับมามันคือเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานะ เป็นสถานะที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีอนาคตกันมากยิ่งขึ้น แม่หมอก็ไม่รู้ อันนี้เป็นฟรีวิวของพวกคุณว่าพวกคุณจะคิดยังไง เราทุกคนเรารู้ด้วยสัญชาตญาณของเราว่าเรารักใคร แล้วใครสามารถเปลี่ยนได้ เขาเปลี่ยน เขาจะเปลี่ยนได้ไหม เราจะเปลี่ยนได้ไหม ตัวเราจะรับได้ไหมกับการกระทำของเขา ถ้ามันเกิดขึ้นในอนาคตอีก หรืออนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่อดีตเป็นบทเรียนที่สอนรู้ทั้ง ทั้งคุณและเขา คุณก็ได้รู้ว่าเราควรที่จะรักตัวเองให้มากๆ มากกว่าการที่จะไปเอาหัวใจของเราเนี่ยไปฝากไว้ที่คนอื่น จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักใดๆก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องคิด ให้มากที่สุดก็คือการรักตัวเอง การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่นั่นมันเป็นฐานที่ทำให้เราได้แข็งแรง ให้เราได้แข็งแรงทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเลย ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะไม่ยอมเอ่ออยู่ในจุดที่ที่เราตกเป็นเบี้ยล่างหรือเป็นเหยื่อใครเขาหรืออยู่ในจุดที่เราจะต้องทุกข์ต้องร้องไห้ต้องเสียใจ หรืออยู่ในจุดที่ไม่ไม่เติบโตอ่ะเราจะรู้เราจะรู้ด้วยอัตโนมัติด้วยสัญชาตญาณของเราเลยว่าเออจุดนี้เรามันไม่ไม่เติบโตแน่ แต่ถ้าคุณให้อภัยกับเขา ถ้าคุณให้อภัยกับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าเออทุกอย่างให้ให้อภัยโดยการที่ว่าเออเป็นเพื่อนก่อนก็ได้ คุยก็ได้ฉันจะไม่คบกับเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูกันไปว่าสถานการณ์เขาจะเป็นยังไง คุณเชื่อไหมถ้าคนเราอ่ะ ถ้าเป็นเนื้อคู่กันจริงๆอ่ะก็จะต้องผ่านอุปสรรคและปัญหาแบบนี้แหละ ไม่มีคู่ไหนที่แบบว่าไม่เคยเจอเรื่องหรือปัญหาอะไรแบบนี้นะแม่หมอว่าในส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้ แล้วก็สอนรู้เขาว่าเขาจะไม่ทำผิดอีก ถ้าเขาเกิดมาคู่กับเราจริงๆอ่ะเขาไม่สามารถที่จะนอกใจเราได้แต่ในความผิดพลาดของเขาอ่ะมันทำให้เขาเสียศูนย์ เขาจะรู้เลยว่าถ้าเกิดเขาทำอีกชีวิตเขาก็เสียศูนย์อีก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาสำนึกผิดแล้วว่าคุณรู้สึกว่าใครก็ไม่สามารถที่จะมาแทนเขาได้เนี่ย ก็คบกับเขาในฐานะเพื่อนได้ หรือบางคนอาจจะมีบางคนที่ที่เป็นสามีภรรยากันแล้ว แล้วกลับอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย คุณก็สภาพจิตใจของคุณน่ะ ก็ให้อยู่ในสถานะของความเป็นเพื่อนได้คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันละกัน แต่บางคนก็อาจจะทำเพื่อลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ในการทำเพื่อลูกหรืออะไรก็ตาม ถ้าตราบใดที่การทำเพื่อลูกแล้วคุณมีความสุขคุณก็ทำได้ คุณรักตัวเองได้มากพอคุณก็ทำได้ คุณก็อยู่ได้แบบสวยๆหล่อๆ แต่ถ้าทำเพื่อลูกแล้วคุณจะต้องมานอนร้องไห้ทุกวัน ก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าแสดงว่าคุณไม่ได้รักตัวเองได้มากพอ อันนี้ให้ อันนี้แม่หมอเป็น เป็น เอ่อ คำพูดในการชี้แนะแต่แม่หมอไม่ได้ให้คุณตัดสินใจจากคำพูดของแม่หมอ เชื่อไหมทุกสถานการณ์ในชีวิตของพวกเราทุกๆคนน่ะ เราผ่านมันไปได้จากการตัดสินใจของตัวเราเองทั้งนั้นน่ะ ไม่มีใครที่จะบอกกับเราได้เลยว่าให้ไปทางนั้นสิแล้วเราจะทำตามเขาไม่นะ ให้เราปรึกษาเพื่อนขนาดไหนก็ตาม เพื่อนบอกไปทางไหนก็ตาม แต่เราจะไม่ไปตามทางที่คนอื่นบอก แต่เราจะเลือกตามสัญชาตญาณ แต่ถ้ามีเพื่อนคนไหนที่เขามีความคิดใกล้เคียงกับเรา เราก็จะเออโอเคแต่เราก็ไม่ได้ไปตามเขา เราแค่หาคำยืนยันเท่านั้นเอง อะไรประมาณเนี้ย ก็คือสิ่งที่แม่หมอบอกไปก็คือมันอยู่ที่ฟรีวิลของพวกคุณ คืออิสระในการคิด อิสระในการคิด เพราะว่าพวกเราทุกๆคนน่ะ จริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเดินเส้นทางชีวิตแบบไหน เราจะเป็นแบบไหน ถ้าเราเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น เราจะเข้าใจว่าตัวเราเองไม่สมควรอยู่ในความทุกข์เลย แล้วออกจากความทุกข์ได้ยังไง ออกจากความทุกข์ได้จากการรักตัวเองนี่แหละ โดยที่ห้ามเปลี่ยนคนอื่นนะ ห้ามไปเปลี่ยนคนอื่นเลย ถ้า ถ้าคุณเปลี่ยนคนอื่น แม้กระทั่งคนรักหรือใครก็ตามนะ คุณจะทุกข์ใจหนักขึ้น ดังนั้นวันนี้คลิปความรักก็จริง แต่มันจะออกแนวในการ ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณด้วยก็คือการที่คุณหันกลับมารักตัวเอง ไม่ไม่ทำให้ตัวเองเสียใจ การรักตัวเองคือไม่ไม่ทำให้ตัวเองเสียใจ มีคำพูดนะแม่หมอคิดว่าดีมากเลยที่แม่หมอได้ได้ฟังมานะ ของชาลีชิปปินใช่ไหมที่เขาเป็นดาราตลกสมัยเก่ามากๆเป็นร้อยๆปีแล้วมั้ง เอ่อเขาบอกเขาเขาขึ้นเวทีแล้วเขาก็เล่า เล่าเรื่องตลกให้คนฟังแล้วคนก็แบบฮากันทั้งทั้งฮอลเลย ทั้งเวที แล้วเขาก็เล่าเรื่องเดิมอีกอ่ะ ก็ทีนี้เสียงเสียงฮาก็ก็น้อยก็แบบมีแบบบางคนก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าครั้งที่สามอีกก็ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นทุกคนเงียบหมด เขาก็เขาก็ได้แต่บอกกับผู้คนที่มาชมเขาเขาก็บอกว่าความเสียใจก็เหมือนกัน เราไม่สมควรที่จะเสียใจในเรื่องเดิมๆบ่อยครั้งคุณคุณเข้าใจไหมเรื่องตลกอะถ้าเราฟังครั้งแรกเราก็ตลกพอเราฟังครั้งที่สองมันก็จะเริ่มไม่ตลกพอฟังครั้งที่สามเราก็เฉยๆความเสียใจก็เหมือนกันครั้งแรกมันเสียใจมากๆเลย พอครั้งที่สองอะเราจะไปบิ้วให้มันเสียใจมากๆอีกมันก็ไม่ได้ครั้งที่สามมันก็ เหมือนกันกับความรู้สึกที่ฟังเรื่องตลกเนี่ยเขาเขาสอนมาในแนวเนี้ยแม่หมอก็หวังว่าคุณจะฟังแล้วไปตีความเข้าใจนะว่าเราไม่เราไม่จำเป็นจะต้องไปจมอยู่กับความ เอ่อเรื่องเดิมๆอ่ะเอออะไรที่มันเป็นเรื่องเดิมๆอ่ะ อย่างกับบางคนนะถ้าเป็นสามีภรรยากันแล้วแล้วก็เกิดมีปัญหากันเกิดทำผิดพลาดอะไรกันไปแล้วก็ไม่ได้เลิกกันผิดพลาดด้วยความรู้สึกว่าเขาผิดพลาดจริงๆเขาเขาเสียใจเขาจะไม่ทำอีกอะไรนู่นนี่นั่นก็ตามแล้วจนวันนึงเขาเปลี่ยนตัวเองเขาก็ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาก็ยังเป็นคนที่เป็นแม่ที่ดีเป็นพ่อที่ดีแล้วก็ดีขึ้นด้วยอย่างเงี้ยแต่เรื่องนั้นนะจะต้องหยิบยกขึ้นมาทะเลาะกันตลอด มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม ไอ้เรื่องเดิมๆที่เขาเคยทำผิดพลาดอ่ะหยิบยกขึ้นมาทะเลาะกันตลอดอย่างนั้นน่ะทั้งๆที่เขาก็ดีแล้วอย่างนั้นก็ น่าถ้าเป็นเคสนั้นก็ไม่สมควรเหมือนกันกับเราอ่ะถ้าเราผิดพลาดไปแล้วเราก็อยากให้คนรักของเราอ่ะให้อภัยเราใช่ไหมเพราะเรารักเขาแต่สิ่งที่เราทำผิดพลาดไปแล้วคือมันผิดพลาดจริงๆเราคือเราก็ไม่อยากให้มันเกิดแต่มันก็เกิด เราก็อยากให้เขาให้อภัยพอเขาให้อภัยปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันดูดีขึ้นแล้วคุณพัฒนาตัวเองมากขึ้นพอวันนึงเขาก็หยิบยกเรื่องที่เราผิดพลาดขึ้นมาขยี้หัวใจเราอีกแล้วขยี้หัวใจเราอีกแล้ววันนึงเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่ แม่หมออยากจะบอกนะคะในคลิปวันนี้เพราะมันเป็นพลังงานของคนที่อยากขอโทษคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากนะคะในการรับชมรับฟังก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณได้ ถามว่าได้มีความสุขมากขึ้นไหมเนี่ยบางคนน่าจะได้เก็ตอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะนะคะขอบคุณมากค่ะ